สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่ต้องคืนก็ได้ เปิดข้อกฎหมาย ชี้ ยายวัย 89 ไม่ต้องคืนเบี้ยคนชรา 84,000 บาท ถ้ารับโดยสุจริต และใช้หมดแล้ว ก่อนที่จะถูกเรียกคืน คุณยายจึงไม่ต้องคืนเงินดังกล่าว จากกรณียายบวน โล่สุวรรณ อายุ 89 ปี ถูกกรมบัญชีกลาง เรียกเก็บเบี้ยผู้สูงอายุคืนย้อนหลัง 10 ปี จำนวน 84,400 บาท โดยมีการเสนอให้มีการผ่อนชำระ 1 ปี ไม่มีดอกเบี้ย สำหรับความคืบหน้า นายอุดม งามเมืองสกุล อาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา โพสต์ข้อความในกลุ่ม กฎหมายเรื่องใกล้ตัว ถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าวว่า อบต.จ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุไม่ถูกต้อง นานรวม 10 ปี เพราะจ่ายซ้ำซ้อนกับเงินบำนาญพิเศษ กรณีลูกชายคุณยาย ซึ่งเป็นทหารเสียชีวิต กรมบัญชีกลางและอบต.จะเรียกเงินเบี้ยคนชราคืนจากคุณยาย ปัจจุบันอายุ 89 ปี โดยจะเรียกเงินคืนย้อนหลัง รวมเป็นเงิน 84,000 บาท พร้อมดอกเบี้ย 7.5 ต่อปีได้หรือไม่โดยมีความเห็นว่ากรณีนี้เป็นกรณีลาภมิควรได้ ซึ่งหน่วยงานทางปกครองหรืออบต.จะต้องใช้สิทธิฟ้องเรียกร้องในทางแพ่ง ไม่ใช่คดีปกครอง เทียบเคียงคำสั่งศาลปกครองสูงสุดที่ 222/2560 หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือ ปภพ.มาตรา 412 ดังนั้นหากคุณยายได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุไว้โดยสุจริตหากฟังข้อเท็จจริงได้ว่าคุณยายไม่ทราบข้อกฎหมาย ปิดบังข้อเท็จจริงที่ตนใช้สิทธิซ้ำซ้อน และหากคุณยายรับเงินไว้โดยสุจริต และได้นำไปใช้จ่ายหมดแล้ว ก่อนที่จะถูกเรียกคืน คุณยายจึงไม่ต้องคืนเงินดังกล่าว ตามปภพ.มาตรา 412 เทียบเคียงกับคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 10850/2559 กรณีนี้ถือเป็นความบกพร่องในการตรวจสอบตรวจทาน เป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องของเจ้าหน้าที่ จึงต้องไปไล่เบี้ยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ปฏิบัติงานตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป ปภพ.มาตรา 412 ถ้าทรัพย์สินซึ่งได้รับไว้เป็นลาภมิควรได้นั้นเป็นเงินจำนวนหนึ่ง ท่านว่าต้องคืนเต็มจำนวนนั้น เว้นแต่เมื่อบุคคลได้รับไว้โดยสุจริต จึงต้องคืนลาภมิควรได้เพียงส่วนที่ยังมีอยู่ในขณะเมื่อเรียกคืน คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 850/2559 จำเลยไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญตามกฎหมายแต่โจทก์จ่ายเงินดังกล่าวให้จำเลยไปโดยผิดหลงจึงเป็นเงินที่จำเลยได้รับไว้โดยปราศจากมูลอันจะอ้างกฎหมายได้และทำให้โจทก์เสียเปรียบอันเป็นลาภมิควรได้หาใช่เป็นเงินที่โจทก์มีสิทธิ์ติดตามเอาคืนได้อย่างเจ้าของทรัพย์สินไม่และเมื่อได้ความว่าจำเลยได้รับเงินช่วยค่าครองชีพผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญไว้โดยสุจริตและนำไปใช้จ่ายหมดแล้วก่อนที่โจทก์จะเรียกคืนจำเลยจึงไม่ต้องคืนเงินดังกล่าวแก่โจทก์ตามปพพ.มาตรา 412 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ